สวัสดีครับเราอยู่ที่ บ้านเขาม่วงหรือสักอย่างทางนู้นไปบ้านทุ่งมะกอกทางนี้ไปปักประดู่ที่จังหวัด Kanchanburi นะเดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูว่า อะไรยังไง We're gonna have lunch late lunch พี่อยู่นี่เขาเรียกบ้านอะไรนะบ้านม่วงม่วงม่วง
มีม่วงข้าว
ม่วงข้าว
Muangthao โอเคมีเมนูแนะนำอะไรบ้างพี่
นั่นแหละครับ
ที่นี่ม่วงข้าว
ที่นี่ม่วงข้าว แล้วถ้าบอกว่าเขาใหญ่ก็คือ
อะไรขายดีสุดพี่อยู่นี่
เอาหมู
กะเพราหมูหมูหมูอะไร
หมูสับนี่นะครับ
กะเพราหมูสับขายดีสุด
ครับ
กู๊ดมึงเอาด้วยไหม เอาสองครับ
เอาหมูสับแล้วครับ
ครับสอง
ไข่ดาวไหมครับ
ครับไข่ดาวด้วย
เพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็คนพื้นๆกะเพราหมูนี่แหละ
ครับผม แล้วก็มีเมนูอีกเต็มเลยเดี๋ยวไปลองให้พี่ดูแล้วกันนะ เดี๋ยว
ใส่ห่อนะคะ
ใช่ใส่ห่อ
โอเคตั้งไว้เดี๋ยว
อันนี้พี่มี ยำรวมมิตรคะน้าปลาเค็มแต่ทำก็
อ๋อปลาเค็มไม่มีมีหมูกรอบได้ไหม
ได้แล้วก็เอา เอาเอากะเพราหมูกินนี่ก่อน
ครับผัดซีอิ๊วมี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 กะเพราหมู
เออแล้วพี่ลองดูมีหมดทุกอย่างไหม
ข้าวผัดไข่มีเกาเหลา
เออ
แห้งเนื้อมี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 หมดครับ
เออ เออ
แล้วกล้องส่งอะไรอย่าว่ากล้องส่งพี่เด้อยาน
เออโอเคงั้น ผมเอาเอากะเพราหมูสับ ไข่ดาวสองจาน อ่าแล้วก็เกาเหลาแห้งเนื้อ ใส่ถ้วยแล้วก็
เกาเหลาแห้ง
เออ
กะเพราแห้งเนื้อใส่ถ้วย
เออใส่ถ้วย
อันนี้อันนี้ใส่ถ้วยเนาะ
ครับ
อันนี้ถ้วยอ่าแล้วก็ผัดซีอิ๊วนี่ใส่กล่องยำก็ใส่กล่อง
ครับ เออ
ผัดซีอิ๊วพวกนี้ใส่กล่องก็แค่นั้นเลยมั้ง
ครับ โอเค
โอเคครับ
เอาผัดคะน้าหมูกรอบนี่
หมูกรอบมีมี
แบ่งไหมชิมหน่อยก็ได้นะ
ได้ได้ได้
ได้นะ
ให้แม่สิกินหลายอย่างนะเจ้าหิว
หลายคน
หลาย
เอ้า เจ้าว่าได้ยุติ Kanchanburi เขาก็เนอบอก
ไปไปดูเนี่ยเนี่ยข้างหน้าตู้ผมอ่ะ นี่นี่ดูตรงนี้
คือว่าได้
ดูดูถ่ายตรงนี้ผมหน่อย ผมอยากโซ่
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้ยไทยบุรีรัมย์ตัวนี้ <laughs>
ไม่รู้ซะแล้วว่าเราคนบุรีรัมย์
เอ้ยคนบุรีรัมย์
มาอยู่บักไกลตรงนี้ยังพอจี
ยังว่าผมไป มาฟังคนแถวนี้เขาบอกอู้ว้าวเนอคัก
ว่าเนยลังมองก็ฟังเนยบ่หูเรื่องฟังบ่ออก
แล้วแล้วเที่ยวกับฟังออก
<laughs>
หมูเตี้ยวหมู
เออ
อย่างน้อยก็เตี้ยวหมูนี่
ข้าวผัดหมู
ข้าวข้าวกะเพราหมู
เออหมู
ว่าแนวไหน
แต่ว่าแนวใดแล้วฟังไปฟังมาปวดหัว
ออกออกแล้ว
มาที่แรกฟังบ่อคือกันอยู่ไปอยู่มาสิบยี่สิบปีก็เลยฟังออก
จักปีแล้วนี่เอ้ย
สิบ
สิบสองปีนี่ล่ะ
สิบปี
ตอนกะเพราบ่ใส่หอมเด้อพี่
บ่ใส่หอมใหญ่โอ้บ่ใส่ผักเลยเอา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 กะเพราอย่างเดียว
บ่ใส่หอม โอเคครับ
ครับ เกาเหลาเนื้อแห้งได้มั้ง
เป็นหยังจังกินจังสัน
โอ้ยนอนออกข้างในก็ได้ ฝนกับบ่ตกเนี่ย
เอาเกาเหลาธรรมดาเลยก็ได้เอี้ยเดี๋ยวจังสั่งตั้งหากให้เพิ่น
ใส่น้ำสดเนาะ
แม่นแนะนำสดแซ่บ
เกาเหลามันต้องใส่น้ำสดนะ
ระวังมันสิใส่ใส่เล่นใส่กล่องนะ <laughs>
ได้ได้เมื่อบ้านจะเกียวบ่ล่ะอ้าย
บ่นี่ล่ะสิไปเดือนหน้าเด็กหน่อยปิดเทอมซะก่อน
โอ้ปิดเทอมแล้วเนาะ
เด็กหน่อยปิดเทอมมาท่านปิดอยู่มาท่านสอบอยู่ครับ
ลูกเขาถือว่าลูกเขาขาดเรียน
เออไปบ่ได้ดอกไกลโพดบุรีรัมย์ โดนๆเมื่อเทื่อนึงปีละเทื่อพ่อ
ครับ
ค่ารถค่าน้ำมันอีก
ตรงไหนล่ะมันคือขับรถไว้
บักหลุย บักหลุยที่นั่น
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพะนะโอ้ยหูเลย
เดี๋ยวนี้เจริญแบบลูกหน้าเลย
ไปอยู่บุรีรัมย์หมดละ
เจริญแบบ
อนาคต
ชุดกระชากลากก็อยู่
ใส่ตับน้ำบ่
เอาจัดมาตัว
ฮะ
จัดมาตัว
โอ้โอเค
ขายขายขายดีบ่ล่ะ
ก็ได้ขายอยู่ครับแต่ว่ามาวันศุกร์เด้อ มีหมองนั่งดอก วันศุกร์คนหลายตลาดนัด
ครับ
ตลาดนัดอยู่นี่ คนหลายอีหลี กะเลียงเขากำลังได้เงินทุกคน มาประท่านมันมีหมองนั่งเลย
ครับ
เอ๊ะเหมือน นี่เขาเมื่อแน่ละนี่บ่ายสอง
ก็ดีใจพ่อ ให้เดียวกันเนาะ มา
เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้ามาอยู่ไทยเดียวกันจะก่อน
ขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่น อยู่อำเภอหยังอำเภอหนองเรือบ่
บัวครับเขาไปเลือกอยู่อยู่เพิ่มเมียง
อยู่อำเภอเมียง
ครับ
โอ้ยจะเป็นเลิกเนาะอำเภอเมียง ก้อยก็มีครับ แม่น เอาบ่ บ่มีข้าวเหนียวได้ล่ะ
ว่ามันยัง
เนาะโอเคโอเคได้ได้ได้ อะไรคมๆลำๆจังหน่อย
หลับผมอำลำ แมน
ผมตายไปเอาเรื่องเขาวะ
แมนครับ
มาเห็นยังอยู่นี่
เป็นนักข่าว
บอกว่าผมมันที่มาบริจาคของให้เด็กน้อยอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์นี่
เพื่อที่จะไปทางพี่
เจ้าซื้อกล่องมายาก
บ่หลาบ่ได้มาจับอีหยังดอก
มาแต่ขอนแก่นบนน่ะ
แมนครับไก่เติบอยู่ด้วย
ไกลแหล้วแต่ว่าบาทพี่อยู่บุรีรัมย์มาพี่กันยังว่าไกลไปแห้งว่ะ นี่จากขอนแก่น เคยไปขายของอยู่ขอนแก่นงานไหมนะโอ้ยคนหลายคักเนาะ
อุ้ยว่าแม่นมาเอาบุญเนาะงานใหม่บ่ต้องสืบ
เคยไปขายอยู่สองสามปีมั้ง
ขายดีปะ
ขายดีตัวค่าที่มันแพง ตะกี้พี่พี่บ่ได้ขายจังซี่เด้เมื่อก่อนนะพี่ขายรองเท้า
คือมือนี่แห้งแพงกว่าเก่า ครับผม
ขายนาฬิกาขายรองเท้า ขายแบบนั้นแหละขายงานไหมเนี่ย งานนี้อย่างเนี่ยขอนแก่นไปทุกปี
ครับผม
วันนี้มันค่าที่มันสูงว่ะเรื่องนี้อยู่บ้านนอกเขาตะกี้ มันลำบากเสียค่าที่
เป็นใส่ผงชูรสแล้วเนี่ย
โอ้แต่ว่าจะว่าบ้านนอกอะว่าบ้านนอกเลยได้ไอ้
อืม
อำเภอหน่อยๆเนาะ
เออ
บ้านหน่อยๆนึง
ไอ้เบิ่งตู้ เอ ที เอ็ม มันมีหอดสามธนาคารอยู่ตัวอยู่นี่
ยังวะ
หลายแฮง โรงเรียน โรงพยาบาลอยู่ทั้งที่ไปหลับบ่ครับเห็นและไป
ยังไม่ได้ไปอยู่ไอ้
เออโรงเรียนก็มีโรงเรียนประชาโรงเรียนป่าไม้มีโรงพยาบาลอยู่นี่อบต
ครับ
เป็นเทศบาลแล้วได้อยู่นี่นะ
ครับ
ว่าอยู่นี่ขึ้นขึ้นไอ้นั่น ไอ้เขาเอิ้นอหย่างด่านช้างสุพรรณ
ครับ
ขึ้นไปหันแล้วก็เป็นเมืองกาญเป็นหนองปือ
ครับ
มันเป็นจังหวัดติดต่อกันนะ
เกาเหลา
ทำเกาเหลาจ้า
เกาเหลาเกาเหลา
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดแหงใส่ถุงให้เพิ่น
เออแมน
อันนี้น้ำต้น
แต่ละผมสดน้ำจนโบกก่อนจะเป็นแหง
มาหลายคนอยู่บ่ครับ
มาหลายคนอยู่ครับอยู่แสนสุขนี่
โอ
ทีมงานเพิ่นนั่ง
้ ทีมงานนั่งอยู่หัน
นั่ง โกงกันอยู่แมน
โอ้ย
ผมเลยเป็นหน่วยกล้าตายออกมาหาแนวกินให้เพื่อนอ่ะนะ
นี่บ่
เจ้าเว้าเป็นเขาก็ส่งเจ้ามา
เออ เขาบอกว่าเจ้าสิมาพอคนลาวอยู่แถวนี้เขาก็เลยส่งเจ้ามา
เป็นยังวะผมก็ยังสีพอแต่ข้าวผัดหมู
อะไรกับข้าวผัดหมู
ขาวพัด ลูกชายพี่เด้อไปบ้านไผ่บุญ
ไข่ดาว
เอา
เอา
น้ำเด้อไอ้
เอาจอดให้วันนั้นเนี่ย
เอาไข่ดาวแล้วแล้วก็ต่อไปเป็นอันนั้นเด้อเป็นอันอันข้าวหน้าหมูกรอบให้ได้เด้อไอ้ใส่จาน
ขนาดหมูกรอบใส่จานก่อนเนาะหนึ่งจาน
ครับซิมเนี่ย ครับแล้วที่เหลือก็ลงถุงเลย
โอเค
ไข่ดาวครับแล้วก็มาดูเป็น beef beef noodle ครับแต่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่ลูกชิ้นใช่ไหม อ๋อมีอยู่นี่นี่หน่อย
เนี่ย
เนื้อมันแพง แซ่บปะ ต้องปรุงกับวุ้น
จัดเลย
เดี๋ยวบอกให้เขาทำเป็นแห้ง
แก้วเสียค่า ไงเอาต้องปลามาแจกหมูข้าวน้ำแน่ ข้าว
ไป
พันมาที่นี่มา แจกให้
ลองชิมยังโคตรแซ่บ มาแล้วครับ กะเพราไข่ดาว โคตรแซ่บ อร่อยมาก very good โคตรแซ่บอีหลีล่ะแม่ อร่อย สุดยอดครับที่บ้าน ไอ้ม่วงม่วงวะ
Muangthao
อะไรม่วงม่วงนะแม่บ้านที่บ้าน
Muangthao จ้ะ
ม่วงเฒ่า
ค่ะตลาด Muangthao ค่ะ ที่
ม่วงเฒ่า บ้านม่วงเฒ่า
อัน
แล้วก็นี่คือ คะน้าหมูกรอบครับ crispy pork fried with uh, Chinese kale
ไข่ไข่สอง
อื้อหือกรอบ หมูกรอบกรอบนี่อร่อยสุดยอด
ซกเล็กนี่เอาใส่ถุงมาจ้า
แม่งครับ
ครับ
ผมมาลองชิมก่อนไหมล่ะ
อืม
อืม มีตังค์จ่ายปะวะ
มีไหมเนี่ย
หาหมูกรอบอร่อยจริง
มีลอตเตอรี่
ให้ศูนย์เก้าแกไป แล้วก็นั่นแหละถ้าถูกก็ หลายล้านอยู่ น้ำหมูกรอบอร่อย พริกกระเทียมที่นี่เขาตำเอานะ
ลาบเลือด สองถุงใส่ถุงเนาะ ตกเล็กนี่เนื้อนะ ตกเล็กนี่เนื้อวัวนะ
อ๋อหมูหมูอ่ะ
น่าจะหมูเนาะ
งั้นก็ลาบหมูใส่เลือด
อืม โคตรอร่อย อืม อันไหนอร่อยอันไหนหมดก่อนอร่อยสุด มีส้มตำเนี่ย เอาไหม
รอแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ตานซื้อไปจะแพงนะล่ะ
สุดยอดครับอาหาร ร้าน น้าเสิร์ช ร้านน้าเสิร์ช แนะนำคณะหมูกรอบอร่อยจริง Very good food, flavorful at uh, Muangthao บ้านม่วงเฒ่า ศรีสวัสดิ์ District Kanchanaburi Thailand. Very local, very good food, flavorful. Thanks for watching.